ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คุณครับ คุณฮิราโนะคนนั้นออกไปแล้ว ตอนนี้มีแต่คุณหนูสามตระกูลเย่ที่อยู่ในบ้านคนเดียวครับ ลงมือได้เลย ยิงปืนหนึ่งนัดเป็นสัญญาณ สมมติว่าถ้านายถูกจับได้ ก็ให้ยิงสองสามนัดเพิ่มแล้วกัน ครับ โอ้ยง่วงชะมัดเลย <laughs> ปิดตายซะ อย่าขยับ คุณหนูสามสอบปากคำเพื่อแยกคำสารภาพเป็นความสามารถพิเศษของท่านนายพลของเรา คนคนนี้เราจะพาตัวไปเองค่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ดีที่มีอาจารย์อยู่ฉันไม่เป็นไรค่ะ นี่ พาอู้ไปหลบก่อน ที่เหลือฉันจะจัดการเอง รับทราบครับ ปัง เสียงอะไรนะ นี่มันเสียงปืนนี่นะ เฮ้ย เหมือนว่าจะมีคนตกลงไปด้วยล่ะ เสียงปืนมันดังมาจากทางนี้นี่นะ ทุกๆคนโปรดอยู่ในความสงบ อีกเดี๋ยวท่านกองพลก็จะมาแล้วครับ อะไรกัน มีคนตกลงไปงั้นเหรอ อะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ เหมือนว่าจะมีคนตกลงไป เป็นเด็กผู้หญิงตัวผอมๆนะคะ คุณฮิราโนะเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธออยู่กับอาอู้ตลอดไม่ใช่เหรอ แล้วอาอู้ล่ะ เปล่านะคะ หล่อนอยู่ในห้องส่วนตัวไม่ใช่เหรอ หลีกทางให้ท่านกองพลหน่อย หยุดรถและนับจำนวนคนให้เรียบร้อย ไปตามหมอมาด้วย ให้มาดูว่านี่คือเลือดอะไร เอ่อ ครับ แล้วก็หาอู้ให้เจอ เดี๋ยวนี้เลย ครึ่งชั่วโมงต่อมา เออ ท่านกองพล นี่เป็นเลือดมนุษย์ครับ อาอู้ล่ะ เจอเธอหรือยัง เจอเธอหรือยัง ท่านกองพลครับ เราตามหาทุกซอกทุกมุมแล้ว ขอรถคันนี้ แต่คุณหนูสามน่ะ ผมหาไม่เจอเลยครับ ดูท่า เย่อู้จะตกลงไปแล้ว ตายจริง <laughs> ตายจริงๆแล้วสินะ ทำตามแผน เอาปืนที่กระสุนนักจนหายไป ไปวางไว้ที่หมอนของเฉิงอี้ซะ คุณรอฟังข่าวดีจากฉันก็พอแล้วค่ะ ดูท่าจะมีคนลอบฆ่าคุณหนูสามสกุลเย่จริงๆด้วยใช่ไหมล่ะ แต่ใครที่อยากฆ่าคุณหนูสามตระกูลเย่ล่ะ ท่านท่านกองพล ถ้าสมมุติว่า ผู้หญิงคนที่ตกลงไปคนนั้นคืออาโอจริงๆ ถ้าถ้าถ้างั้น ถ้าถ้างั้นฉันว่า คุณเฉิงอี้นั่นแหละค่ะ คุณเฉิงอี้ต้องจูงใจในการฆ่าอาอูนะมากที่สุดแน่นอนผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันนะ คุณเฉิงอี้คนนี้เคยไปหาอาอูที่หน้าประตูโรงเรียนด้วยค่ะ แถมยังปะทะกับอาอู คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเห็นกันหมดแล้ว ในวันที่ขึ้นรถไฟ แขนเสื้อของคุณเฉิงอี้น่ะก็มีคราบดินปืนติดอยู่ด้วย ในห้องอาหารตอนนั้นก็มีคนได้ยินเยอะมากเลย ระหว่างทางก็ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลย กระสุน ปืนของทุกคนก็เลยเต็มครบทุกนัด ไปตรวจค้นกระสุนปืนที่หายไปอันนึง ความจริงก็จะปรากฏแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ได้พกปืนมาสักหน่อย ถ้าค้นหาดูก็จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้ ไปค้นมาแล้วครับ ท่านกองพลครับ นี่คือปืนของคุณชงอี้ครับ จับตัวชงอี้เดี๋ยวนี้ นี่มันไม่ใช่ปืนของฉันนะคะ มีคนใส่ความฉันค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ท่านกองพลฉันคิดว่าคุณเฉิงอี้ไม่ใช่ฆาตกรหรอก เธอมีหลักฐานหรอ เพราะก็บอกปืนนั้น ฉันเป็นคนวางเอง คุณเฉิงอี้ ไม่ได้ปรากฏตัวที่นี่ค่ะ เธอจะบอกว่าเธอฆ่าอาอู้งั้นเหรอ กู้ชิงโจก เธอกำลังพูดให้ฉันงั้นเหรอ คุณพ่อคะ หนูยังมีชีวิตอยู่ค่ะ อาอู้ ลูกยังไม่ตายสินะ พ่อขอโทษนะ ที่ทำให้ลูกต้องเป็นห่วงนะ เมื่อกี้น่ะ ไอ้หมอนี่แหละค่ะ ที่ขาจะฆ่าหนูน่ะ ดีที่อาจารย์มาช่วยหนูหนีรอดไปได้ เราเลยซ้อนแผนหลบ ตัวนะคะ แล้วก็ดึงดูด คนที่อยู่เบื้องหลังออกมา พูดมาสิ ใครส่งนายมา ท่าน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 โกพล คุณคุณคิมเชียนหง ให้ผมมาลอบฆ่าคุณหนูสามครับ แต่ คนตัวเล็กๆก็ทำอะไรไม่ได้ผมถูกจับ ขอร้องเลยครับท่าน ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยเถอะ คุณหนูสามไม่ได้ถูกทำร้ายผมอธิบายหมดแล้ว คิมเชียงหงนะ คิดจะฆ่าคุณหนูสามจริงๆนั่นเหรอนั่นสินั่นสินั่นสิ เธอพูดบ้าอะไรนะ ท่านกองพลคะ เมื่อกี้น่ะ ผู้ช่วยของอาอู้ จับได้คนหนึ่งลองฟัง ที่เขาพูดก็ดูไม่เสียหายอะไรหรอกนะคะ นี่คือคนใช้ของบ้านตระกูลคิมงั้นเหรอ คนคนนี้น่ะ เอาปืนที่กระสุนหายนัดหนึ่งไปวางไว้ใต้หมอนของคุณเฉิงอี้ ท่านท่านท่านกองพลคะ ฉันนะคะ ถูกใส่ความ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ คุณคุณคิมเชนหงนะคะ เป็นเป็นคนสั่งให้ฉันทำค่ะ แย่แล้ว ไม่นึกเลย ว่าเธอจะคิดฆ่าโอ้ ใจเย็นก่อนนะคะ ท่าน ท่านกองพล ท่านกองพลเรื่องนี้นะต้องเป็นเรื่องเข้าเข้าใจผิดแน่ค่ะ คิดจะปกป้องหล่อนงั้นเหรอ ท่านกองพล คุณหนูสามก็ไม่ได้เป็นอะไร ไปคุยกันที่ห้องส่วนตัวดีกว่านะคะ ไปกันเถอะ เชิญทางนี้ค่ะ อาจารย์คะ ทำไมคุณพ่อต้องยอมไปปรับความเข้าใจบ้าบออะไรกับตระกูลคิมพวกนั้นด้วย ยังไงคุณก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ท่านกองพลก็ ไม่ได้ถือโอกาสนี้ฆ่าคิมเชียนหง แต่คุณนายคิมปกป้องลูกสาวก็ต้องแลกกับสิ่งที่ร้ายแรง หล่อนต้องจ่าย ค่าก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ ซึ่งช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินของท่านกองพลมาก แต่อาจารย์คะ สมมติว่าถ้าไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์พบเบาะแสตอนนั้น ฉันคงตายไปจริงๆแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะอาอู ของฉันน่ะเป็นคนดีผีคุ้มอยู่แล้วนะ เอออืม คุณฮิราโนะคะ คุณฮิราโนะฉันขอบคุณคุณมากๆเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณแล้วก็ ฉันคงถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าคนไปแล้วล่ะค่ะ <laughs> ทำไมต้องมาตามติดพวกเราตลอดเลยฮะ ทำไมไม่กลับห้องส่วนตัวของเธอไป ฉันพอดีฉันอยู่ห้องเดียวกับคิมเชียนหงนะคะ ฉันค่อนข้างที่จะกลัวหล่อน กลัวหล่อน แต่ไม่กลัวพวกเรางั้นเหรอ อย่าลืมสิวันนั้นเธอทำเรื่องอะไรกับฉันที่หน้าโรงเรียนน่ะ ขอขอโทษนะคะ คือคือฉันฉันสับสน หวังว่า พวกเธอจะให้ฉันอยู่ด้วยนะคะ หล่อนตกใจ จนทำลายความกล้าไปหมดเลย อาอู้ ฉันเชื่อว่าหล่อนสำนึกผิดแล้วล่ะ คงไม่ทำอะไรที่ไม่ดีหรอกนะ คืนนี้ หล่อนไม่เหมาะที่จะกลับไปแล้วล่ะ ให้หล่อนนอนที่ห้องนอนฉันก็ได้ พวกคุณไปพักผ่อนกันเถอะ ฉันนอนไม่หลับ ขอเดินเล่นสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนสิคะ ขอฉันไปด้วยได้ไหมคะ ที่จริงคุณไม่จำเป็นต้องกังวลก็ได้นะคะ คืนนี้มันวุ่นวายขนาดนี้คิมเชียนหงคงไม่ก่อเรื่องอะไรอีกแล้ว ขอบคุณนะ ถ้าเป็นฉันแล้วก็ คงจะช่วย แบบไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องที่ผ่านมาแบบเธอไม่ได้หรอกนะ คือ ฉันสะกดจิตให้สิงไพ่สือลืมเธอขอโทษด้วยนะ แต่ฉันจะช่วยด้วยการทดแทนให้ให้สิงไพ่สือกลับมาจำเธอให้ได้ นายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ ที่เธอแกล้งตายต้องมีจุดประสงค์อะไรแน่ๆแต่สิงไพ่สือน่ะช่วยเธอได้ ฉันจะเป็นผู้ส่งสารให้กับเธอ กับสิงไพ่สือเอง ไม่ต้องหรอก ฉันอยากเจอคนมากพอที่จะเข้าใจความแปรปรวนของธรรมชาติของมนุษย์ คุณไม่คู่ควรได้รับความไว้ใจจากฉันด้วยซ้ำ แล้วก็ คุณอย่าตัวติดกับฉันสินะ ฉันไม่ฉลาดพอ ฉันเลยต้องการพันธมิตรสักคน แต่ว่า ฉันก็มาจากครอบครัวที่มีชื่อเสียง ไม่ใช่ลูกชาวนา ที่ไหนซะหน่อยอะ ฉันขอเอาชื่อตระกูลมาสาบานได้เลย ฉันจะไม่หักหลังเธอหรอก ถ้าได้รับการปิดบังจากเฉิงอี้ หลังจากนี้ ฉันกับสิงไพ่ซือก็จะได้เจอกันสะดวกขึ้นแล้ว ก็ได้ ฉันจะลองพิจารณาดู งั้นก็ตามนี้ สิ้นสุดการนั่งรถไฟแล้ว ในที่สุดฉันก็สามารถนอนหลับได้อย่างฝันดีสักที อะ เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล อาจารย์ ฉันฝันร้าย รีบมาหน่อยค่ะ อาอุ้มไม่ใช่คนไม่รู้จักโต โทรมากลางดึกแบบนี้ ดูน้ำเสียงตื่นตระหนกมาก หล่อนอาจจะไม่ได้ฝันร้ายจริงๆ แต่เกิดปัญหาเข้า อาอู้ไม่เป็นไรใช่ไหม อาจารย์คะ คังอี้เลยค่ะ ลอบฆ่าคิมเชียนหง แต่กลับโดนยิงค่ะ อาจารย์ คุณมีทักษะในการแพทย์ไม่ใช่เหรอคะ ช่วยเขาหน่อยนะคะ ฉันดูบาดแผลเขาก่อนนะ ถ้ากระสุนลึกเกินไปฉันคงทำอะไรไม่ได้ คังอี้ไปลอบฆ่าคิมเชียนหง เพื่อแก้แค้นอาอู้งั้นเหรอ บุ่มบ่ามจริงๆ ตำแหน่งแผลไม่ได้ร้ายแรงถึงชีวิต แต่กระสุนอยู่ลึกเกินไป ฉันเอาออกมาไม่ได้ ต้องพาเขาไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล ตระกูลคิมแจ้งความแล้ว ผมไปโรงโรงพยาบาลทหารไม่ได้ ไม่งั้นจะทำให้ตระกูลคิมตื่นตัว และทำให้ตระกูลคิมกับตระกูลคังขัดแย้งกัน กลัวทำให้ตระกูลเดือดร้อน ไม่กลัวทำให้อาอู้เดือดร้อนสินะ เขาแอบในรถของตำรวจ แล้วลงที่จวนท่านกองพล น่าจะไม่คิดว่าตำรวจจะมาพบ พ่อฉันพอดี อาจารย์ฉันเอาเขาพามาที่นี่ เขาไม่ได้มาหาฉันเอง หืม นี่คุณเป็นห่วงเขามากสินะ อาจารย์อย่าล้อเล่นแบบนี้สิคะ รีบหาวิธีเถอะค่ะ ฉันหาวิธีห้ามเลือดให้เขาได้ พรุ่งนี้ไปตามสิ่งเพ่ยสือมา เออ หรือว่าในพลสื่อจะมีทักษะการแพทย์ได้เหมือนกัน เขาน่ะ ไม่มีทักษะการแพทย์อะไรนั่นหรอก แต่สิ่งไพ่สื่อน่ะบาดเจ็บบ่อย พอๆกับกินข้าว เขาต้องรู้จักแพทย์แผนตะวันตกที่เก่งๆหลายคนแน่ นี่ทำไมได้ยังไงอะ ฉันคิดจะไปหาเธออยู่พอดีเลย เรื่องที่พูดบนรถไฟวันนั้นยังจำได้หรือเปล่า แน่นอน ฉันจริงใจกับเธอและอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ นี่สิ่งเพชรสวยอยู่ไหม ฉันมีเรื่องจะพบเขานะ ยังหลับอยู่เลย ฉันจะพาเธอไปหาเขาเอง สิ่งเพชรสือสิ่งเพชรสือ ตื่นหรือยัง ขอเข้าไปได้ไหม ฉันยังนอนอยู่เข้ามาได้เลย สิ่งเพชรสือฉันเอง ชิงโจ พระเจ้า นี่ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฟ้าสว่างแบบนี้อยู่เลย พวกเธอระวังกันหน่อยสิ ฉันตาบอดแล้วนะ ไม่สิ สิงเพศสือ นายเรียกหล่อนว่าชิงโจนี่ นายไม่ได้ถูกฉันสะกดใจตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมะ เอ๊ะ แย่ละ ความรักที่ปิดบัง ปิดบังไม่ได้แล้วสินะ ฆ่าหล่อนปิดปากเลยดีไหม เอ๋ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ห้าร้อย สิ่งไพ่สือ นายมันชั่วช้า ไรยังอาย ฉันมีเรื่องด่วนต้องทำ สำคัญถึงชีวิตด้วย ได้ฉันรู้แล้ว นายจะทำอะไรนะ คุณผู้หญิง ในสมองคุณ คิดแต่เรื่องพวกนี้เหรอ แน่นอนว่าต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนออกไปข้างนอกยังไงล่ะ อาจารย์ คุณคุณพาหมอทหารมาจริงด้วยอะ นี่ก็ป่านนี้แล้วเกรงว่าอีกเดี๋ยวท่านกองพลเย่จะกลับมาตรวจการบ้านของกาอู้แล้ว ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ เออ สักครึ่งชั่วโมงครับ เรื่องนี้ ท่านกองพลเย่รู้ไม่ได้ยันเหรอ ไม่ได้ค่ะ การกระทำของคังอี้ไม่ได้สื่อถึงแค่ตัวเขา แต่รวมถึงตระกูลคังด้วย การลอบฆ่าคิมเชียนหง จะทำให้ตระกูลคิมมองตระกูลคังเป็นศัตรูค่ะ ในความเป็นจริง กองพลผู้มีอำนาจในไทหยวน เขาอยากให้ตระกูลเก่าแก่เจริญก้าวหน้า ไม่ได้อยากให้ตระกูลเก่าแก่ร่วมมือกัน สมมุติว่าตระกูลเก่า แก่ร่วมมือกันเลยก็ ก็จะคานอำนาจของเขา ดังนั้นท่านกองพลก็รู้ว่าคนรอบข้างคินเชียนหงคือคังอี้ ท่านกองพลก็ต้องยุยงให้ทั้งสองตีกันแน่ เขาไม่ช่วยคังอี้หรอกนะ คิดมาตลอดว่าสิ่งไพ่สือ ชอบแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามของหล่อน แต่ไม่นึกเลยว่าหล่อนจะมองการไกลขนาดนี้ วางแผนกลยุทธ์ได้แยบยลไม่แพ้ผู้ชายเลย ชิงโจวของฉันรอบคอบจริงๆ ตรงนี้ยังมีคนอยู่เยอะนะคะ ไม่น่าอายเลยที่แพ้ให้กับผู้หญิงอย่างชิงโจวนะ เดี๋ยวก่อนในห้องนี้มีกลิ่นเลือดขนาดแรง ท่านกองพล กลับมาแล้วจะสงสัยหรือเปล่า แล้วเรายังต้องการความช่วยเหลือจากคุณอยู่นะคะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ท่านพ่อคะทานอะไรมาหรือยัง นายพลสืออารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะ ไอ้ชั่วนี่ มีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับผู้หญิงหลายคน เช้าตรู่ก็ยังโผล่มาที่โจรของอาอู้ทำไมกัน ผู้หญิงนะก็ต้องอยู่ด้วยบ่อยๆสิครับ พ่อคะ คุณเฉิงอยากมาบ้านใหม่ ก็เลยถามความเห็นจากหนูนะคะ นี่มันกลิ่นอะไร อ๋อ คงเป็นกลิ่นน้ำหอม จากตะวันตกของคุณเฉิงแล้วมั้งคะ ขอโทษค่ะ ฉัน ฉัน ฉันชอบน้ำหอมมากเลย ก็เลยฉีดเยอะไปหน่อยนะคะ กลิ่นน้ำหอมแรงมากจริงๆเลย เออ อาโอ้ ไว้พ่อจะมาตรวจลูกวันหลังนะ โอ้ยเหมือนว่าจะปิดบังได้แล้วสินะ ผ้าของฉันตอบสนองต่อกลิ่นเลือดดีมาก แต่มีน้ำหอมนี่แหละที่ช่วยกลบกลิ่นได้ โอ้ย ฉันจะเป็นลมแล้วเหมือนกันนะ ไม่นึกเลยว่ากู้ชิงโจวจะเทน้ำหอม ใส่ฉันหมดขวดแบบนี้นะ อาจารย์รีบพาควงอี้ออกไปเถอะค่ะ ถ้าซ่อนไว้ที่นี่ต่อไปแล้วก็ เขาจะถูกเจอในไม่ช้าแน่นอน ก็เดินทางมาถึงตอนที่ห้าร้อยแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ ส่วนใครที่เห็นโพสต์ของ nidcha ที่พากย์อนิเมะแล้ว ก็อย่าลืมไปลองดูกันนะคะ สนุกมากๆเลย เร็วๆนี้ nidcha ก็จะมีแผนลงเรื่องใหม่เหมือนกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะ